แต่ละวัน กว่าจะถึงบ้าน โอ้ยพี่ตุน <laughs> พี่ตุนอยากกินอยากกินผมแต่เช้าเลยเหรอมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิไอ้หนูอย่าอย่าห้าวอย่าห้าวเอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีถึงได้ไงวะมามามาลิ้นโอ้ยลิ้นกบดันไม่ถึงครับผมเฮ้ย เฮ้ยมีคาโน่มาข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตั้งหลักก่อน เฮ้ยเรายิงธนูบนหลังกบได้นะครับผม โอเค หนีมา มันไม่หันให้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจัดการเองแล้วเดี๋ยวให้พี่กบครับผมจัดการทีหลังตอนมันใกล้จะตายจะได้ได้เลเวลด้วยเออพี่กบนี้ต้องจับตัวเลเวลเยอะกว่านี้นะอันนี้ร้อยไปครับผมอือหือมาดิคาโน่อือเออเอาละให้ให้ให้เลือดเหลือน้อยอย่างนี้แล้วก็จัดได้ครับผมเอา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 คาโน่คาโน่ยังไงคาโน่ยังไงยังไงยังไงเรียบร้อยไปครับผม วู้ ให้เหนื่อยแต่เช้าเลย กบเนี่ยชอบมากครับผมเวลาเดินทางอะไรมันก็ดีนะครับผมนั่นแหละถึงต้องหาจับตัวเลเวลเยอะๆอีกตัวหนึ่ง ขอบคุณคอมเมนต์ก่อนนะผมที่มาบอกนะผมพี่ฮะพี่ลืมหรือเปล่าวะรัก เดี๋ยวไม่ลืมหรอกเธอระเบิดเต็มหน้า <laughs> วิ่งมาเจอมาเฉยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ก่อนมันจะตามไหมไม่ตามเนาะรังบีเวอร์นะผมให้ซีเมนต์เยอะมากนี่ไงเอออยู่แถวนี้มีตลอดครับผมมันจะสร้างรังอยู่แถวคลองแถวเออแม่น้ำอะไรอย่างนี้เนาะโอ้ลืมไปได้ไงครับผมเคยทำคลิปเมื่อนานมาแล้วเหมือนกันเนาะนี่ไงครับผมอ่าได้ซีเมนต์เยอะมากครับผมมีเห็ดมีอะไรด้วยนะแต่ไม้อะจริงๆแล้ว เราควรจะทำลายมันไหม ถ้าเกิดเราเอาไม้ออกก็คือรังมันจะแตกเลยนะผมแต่อันนี้จำไม่ได้จริงๆว่าควรเอาไม้ไว้หรือไม้ออกนะครับผมแต่เราได้ซีเมนต์มาแล้วแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาอีกรังครับผม ลืมได้ไงเมื่อวานคือไปฟาร์มแบบสองถ้ำรวดเลยนะผมพาพี่กบไปฟาร์มเปลือกแมลง โคตรจะเสียเวลาได้มาเก้าร้อยเองอะ ทำซีเมนต์ได้เท่าไหร่เองเถอะเก้าร้อยเนี่ย นี่เช้าแล้วไม่ต้องใส่หรอก โอ้โหรังบีเวอร์มันมันหาง่ายไหมมันก็ไม่ได้หาง่ายนะจริงๆแล้วอะแต่แถวนี้มันมีนะผมแต่ไม่มีบีเวอร์เนาะ บีเวอร์ไปไหนหมดไม่รู้อะผมโอเคได้สองร้อยโอ้วันนี้ก็หกร้อยหน่อๆเลยอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่อยากทำลายมันรังมันครับผมมีเห็ดด้วยนะฮะ โอเคมีซีเมนต์ครับผมเห็นไหมได้ทั้งเห็ดได้ทั้งซีเมนต์ครับผมสบายแล้วแล้วล่ะโอ้โหรู้งี้มาตั้งนานแล้วครับผม แต่นั่นแหละการจะหารังมันก็ไม่ใช่ง่ายๆอีกครับผมเนี่ยเจอแค่สองรังนะผมอยู่บริเวณรอบๆเนี่ย คือก่อนหน้านี้ก็เคยเจอมานานแล้วล่ะแต่ไม่อยากโดนบีเวอร์ไล่ขวิดนะครับผม <laughs> บีเวอร์ถ้าเห็นเราค้นรังมันโจมตีเลยนะและโจมตีหนักด้วยต้องระวังกันด้วยนะครับผม เกแถวนี้ไม่มีแล้วล่ะ มีแค่เห็นแค่สองรังนี่แหละแต่ก็ถือว่าได้ได้มาใช้เยอะครับผมแน่นอนว่าวันเนี้ยเราต้องการซีเมนต์อย่างมากเลยนะครับผมมีสิ่งที่ต้องทำนั่นก็คือกับดัก sap นั่นเองครับผมเออมันจะเป็นตัวแบบเขาเรียกอะไรรีดยางไม้เหรอประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำก่อนเนาะ ยางไม้มันต้องรอเวลาไงเราต้องทำ sap ไว้เผื่อพอเราทำมันโอ้โหใช้ซีเมนต์วัตถุดิบต้องเยอะครับผมเราจะทำสักประมาณสิบกว่าอันนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันได้เท่าไหร่เนาะ เอ้ยแต่เดี๋ยว เราต้องใช้เหล็กด้วยครับผมเดี๋ยวไปทำบนภูเขาดีกว่าว่ะ เออลืมเลยมันต้องใช้เหล็กด้วยไปเสียเที่ยวอีกไปไปไปให้มันทีเดียวได้เลยการเดินทางโอ้โห กว่าจะขึ้นเขามาได้เนี่ยวันหนึ่งอ่ะมันต้องใช้ให้คุ้มเว้ยจะเปลี่ยนเป็น ARK เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะผมก็วันๆน่ะเนี่ย <laughs> มันวันต่อวันเลยนะผมแล้วมันต้องใจให้คุ้มเออกว่าจะมาถึงแต่ละที่ คือถ้าแบบคิดอะไรผิดพลาดนิดนึงคือจบเลยนะคิดพลาดไม่ได้เลยครับผมแล้วแผนในใจคนนี้ก็ไม่ค่อยจะวางด้วยเดี๋ยวขอเคลียร์ของลงแบบว่า smithy กับครกก่อนนะ เออ เราต้องทำซีเมนต์ไว้ด้วยนะผมยังไงเราก็ฟาร์มเปลือกแมลงมาแล้ววันเนี้ยซีเมนต์ก็มีแล้วนะผมแต่ซีเมนต์เนี่ยเราจะเอาไปใช้ craft ไอ้ tree sap ก่อนนะผมเดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนนะจะยุ่งอยู่ โอเคเจ็ดสิบหกเลยเหรอ โอ้ถือว่าถือว่าได้เยอะอยู่ครับผมมันน่าจะต้องเอาหินมาเพิ่มป่ะเพราะว่าเปลือกแมลงเนี่ยมีเยอะอยู่นะผมแต่เก้าร้อยก็ไม่ถือว่าเยอะนะฟาร์มมาสองถ้ำทั้งวันโอ้โหได้เท่านี้โคตรจะเบาหวิว <laughs> ถือว่าได้น้อยมากครับผมใส่เข้าไป น่าจะคราฟได้เพิ่มอยู่ โหดูเต็มที่อ่ะร้อยหนึ่งอ่ะแล้วคิดดูไปเอาในรังบีเวอร์คือได้ดีสี่ห้าร้อยหกร้อยโอ้โห ต่างกันเยอะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรื่องเหล็กเนี่ยเรามีเยอะแล้วนะเดี๋ยวชุดเราจะทำให้มันเต็มครบนะครับผมเพราะว่าเขาเรียก <laughs> ไม่มีถุงมือกับถุงเท้ามาตั้งนานแล้วนะผมรองเท้ากับกับสนับมือเนี่ย หมาแบบเปลือยเปลือยจัดเลยครับผมแล้วไฮเราไม่มีเลยเหรอวะเนี่ยอยู่ไหนหมดวะ เออ มันต้องใช้ไฮด้วยนะผมชุดเนี่ย แต่อย่างน้อยเหล็กเราก็เผารอไว้ได้เยอะอยู่นะแต่อันเนี้ยมันดับหมดแล้วนะผมไอ้สามอันเนี้ยเพราะว่าเราทำทีหลังแล้วจำได้ว่าเราใส่ฟืนน้อยเดี๋ยวว่างๆต้องมาฟาร์มเผื่อไว้เนาะเพราะเหล็กเหลืออีกเยอะเลยดูดิยังไม่ได้เผา โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เราเคลียร์ไว้แล้วนะผมเดี๋ยวเรามาดูว่าผมว่า sap เนี่ยอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่นะผมไอ้เจ้าตัว sap เนี่ยต้องอธิบายก่อนมันเป็น tree sap นะผมเป็นเหมือนกับพวกเขาเรียกอะไรอะ กรีดยางอะไรประมาณนั้นครับผมนี่ไงเลเวลสามหกครับผมนี่เลยครับผม tree sap tap นะผมก็จะเป็นเหมือนตัว ให้ยางไม้ปล่อยยางไม้ออกมาอะไรประมาณนี้เนาะครับได้ในโต๊ะ smithy นะผมแต่ว่าที่จะทำเผื่อไว้ก่อนเพราะมันใช้เวลานานกว่าจะหยดกว่าจะมีไอ้เหลืองๆออกมาครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องทำเผื่อไว้นี่ไงเห็นไหมใช้ซีเมนต์อย่างเยอะเหล็กอย่างเยอะ เดี๋ยวขอสักสิบกว่าอันแล้วกันนะผมทำได้เท่าไหนก็เท่านั้นเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะหนึ่งวันอะหนึ่งวันในในเกมเต็มๆอะมันจะหยดแค่ประมาณหนึ่งหยดครับผมแล้วถ้าเราทำน้อยอะโคตรเสียของเลยโอ้ได้สิบเจ็ดอันเหรอ เอาสักสิบห้าไหม สิบห้าพอครับผมอ่ะ สิบเจ็ดมัน ไม่จะเอาเหล็กไว้ทำชุด <laughs> เจ้าของที่เหลือไว้ทำชุดบ้างนะผมแล้วเก็บซีเมนต์ไว้ด้วยแล้วก็ไอเนี่ยก็จำเป็นนะจริงๆแล้วอ่ะแพลตฟอร์มที่มันเป็นบ้านต้นไม้อ่ะอันนี้ก็เคยทำใน ARK บูตอนไปแล้วนะผมเออไอเรื่องแพลตฟอร์มบ้านต้นไม้เห็นไหมอันนี้ครับผมมันใช้ของเยอะเหมือนกันเนาะก็ครับเอาไปไหนอะ ครับใน smithy เนี่ยแหละ นี่ไง โอเคเห็นไหมโอ้โหมันใช้ซีเมนต์โคตรเยอะครับผม แล้วคือเราต้องความจริงอ่ะต้องทำไอ้แพลตฟอร์มไปก่อนแล้วก็ไปวางแล้วก็เอาไอ้ tree sap เนี่ยไปแปะแปะแปะไว้นะผม ไม่งั้นเราจะขึ้นไปเก็บไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับผมจะให้แบบเราไปทำเผื่อไว้ก่อนไงแล้วซีเมนต์ของพอแล้วเราก็ค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวต้องนำไปทีละอย่างนะผมทุกคน อ๋อนี่ไงไฮ อ๋อตอนนั้นเราเอาไฮมาทำไอ้กระป๋องน้ำมันแก๊สโซลีนนี่หว่าใช่ไหม <laughs> เออว่ะแล้วตอนแรกผ่านตาไปได้ไงเนี่ยไอ้ปามี่โอ้โหตาทำด้วยอะไร ก็เดี๋ยวขอไฮไปเลยแล้วกันนะเออมันต้องใช้ทำชุดไง แพลตฟอร์มอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกนานครับผมวันนี้เอาของให้ครบก่อนเคลียร์ไปทีละอย่างแล้วกันนะผมทุกคน มันต้องไปทีละ step ทีละวันให้เห็นแบบชัดๆครับผมโอเคครับผมทุกคนวันนี้เราก็ทำได้แล้วนะผม tree sap แถบเนาะนี่เลยครับผมมันจะเหมือนปี่อ่ะ <laughs> เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งแหละเดี๋ยวเราต้องเนี่ยเคลียร์ของโอ้มันขาดไฟเบอร์อีกโอ้โห เฮ้ยไม่เคยเตรียมเลยเลย สดสดสดจัดครับผม จริงๆแล้วไฟเบอร์เนี่ยเรามีแบบเป็นหมื่นแล้วนะ <laughs> จะฟาร์มเป็นแสนก็ได้นะผมตอนนี้เรามีเล็บยาวแล้วคือไฟเบอร์ไม่ได้แบบขาดเลยฮะแต่มันไม่ได้เตรียมมาไงใคร ไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำชุดด้วยแหละ <laughs> ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรสักอย่างครับผมแล้วเมื่อวานเราเพิ่งไปลงถ้ำมาไงเออไม่ได้กลับบ้านครับผมนั่นไงเห็นไหมมีเหตุผลครับผม <laughs> ไม่ได้ลืมแต่คนมีเหตุผลฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างเสียเวลาครับผม แล้ววันหนึ่งมันจะได้อะไรไหมเนี่ยปามี่มันจะได้ปักไหมเนี่ย โอเค โอ้ดำได้แล้วครับผมสนับมือกับรองเท้าเอารองเท้าขาดเหล็กอีก แต่ขาดนิดเดียวไม่เป็นไรน่าจะเผาได้ละ เผาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเมื่อก่อนนะผมวันก่อนๆนะใครยังไม่ได้ดูเราทำพวกเหมืองอะไรไปหมดแล้วนะผมเราทยอยทำทีละอย่างแล้วนะผมซึ่งเราต้องทำเผื่อไว้เราจะไปรออย่างเดียวไม่ได้ครับผมเพราะมันใช้เวลาเผานานเนาะโอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเคลียร์ของอะไรกลับก่อน นี่นี่ที่กี่พี่แรปเตอร์เออก็ว่าอยู่มันไปอยู่ไหนเหมือนจะได้จากของขวัญนะผมแล้วก็เออลืมเลยมาใส่ในไว้ใน smithy <laughs> โอเคเคลียร์ของกลับไอ้หมดครับผม เอาไปด้วยดีกว่า เพราะว่าข้างบนเนี่ยส่วนใหญ่กะว่าจะเอาไว้เป็นเหมืองเหล็ก พี่ดอน จะเอาอะไรออกก็เสียดายครับผม เอ้ยหนักตัวอีกทำไงดีวะเอาเนื้อออกเนื้อเนื้อจริงๆพี่ดอนอย่าเพิ่งกินแล้วกันเนาะค่อยกลับไปกินที่บ้าน <laughs> จะเอาเห็ดออกก็กระไรอยู่ครับผม โอ้โหหนักตั้งสิบโล ไปไปทั้งอย่างเงี้ยแหละไอ้นี่มันชอบแบกของอยู่แล้วครับผมทุกคน ส่วนพี่กบเนี่ยเดี๋ยวพี่กบอยู่นี่ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพ่อเรียกกลับ เดี๋ยวเรียกแบบนั่นเลยครับผม teleport ไปเลย โอเค วันหนึ่งมันต้องได้ดิปามี่มึงจะไม่ได้ปักแล้วเนี่ยมันจะเย็นจะมืดเอานะโอ้แล้วกว่าจะถึงบ้าน แต่ดีนะว่าเป็นพี่ดอนครับผมถ้าเป็นพี่อาเจนก็ถึงพรุ่งนี้นู่นเลย <laughs> แซวมีแซวด้วยเกชุดพร้อมคนพร้อม มันก็ช้าอยู่ดีแหละเฮ้ยพี่อาเจนไข่เยอะจังเลยอะ ไข่เยอะจังเลย เอ้ยอืออย่าบังดีพี่ดอนโอ้ พี่อาเจนหนูไข่สองใบเลยเหรอ เอาเก็บไปโดนนี่ <laughs> เออนะไปตีต้นไม้เลย ต้นไม้มันบังครับผมจริงๆต้นไม้อันเนี้ยขึ้นสวยนะถ้าจับบ้านดีๆครับผมแต่ตอนนี้มันบังครับผม เดี๋ยวไข่เก็บไว้ให้พี่อาเจนเนี่ยแหละเก็บไว้ในตัวไข่พวกนี้ใช้ทำ kibble หรือใช้กินเป็นอาหารแบบแก้เหนื่อยได้นะครับผม พี่แรปเตอร์ พ่อมีของมาฝาก นี่ดิกีเออพ่อก็ว่าอยู่มันหายไปไหน <laughs> คราวนี้แหละหนูเออจะได้ไปเที่ยวกับพ่อได้เดี๋ยวพ่อมีอีกอย่างหนึ่งจำได้นี่บีสกรีนครับผมที่เขาแจกมา เอาดิอย่าให้เสียครับผมพี่แรปเตอร์มาใส่ละกรีนไปเลย สวยหรูครับผมทุกคน <laughs> เป็นไงเป็นไงโอ้ น่ารักขึ้นเลยอ่ะไม่ดูดุแล้วครับผม <laughs> ไป เออ ยังไปกับพ่อไม่ได้เร็วๆนี้หรอกหนู น้ำหนักไม่พอ <laughs> โหมดนี้มันเป็นโหมด normal นะครับผมเลเวลไดโนเสาร์อาจจะน้อยหน่อยเดี๋ยวขอเคลียร์ของเคลียร์อะไรก่อนเนาะ เก็บของเข้าตู้ก่อนครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราไปปักกันเลยนะครับผมก็เจ้าตอนนี้มันเป็นเหมือนตัวเก็บยางไม้อะไรประมาณนี้เนาะเคยรีวิวไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะผมคลิปเอ่อจับหมีมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็เจ้า tree sap เนี่ยเป็นตัวเก็บยางไม้อย่างที่บอกแล้วผมมันจะเก็บใช้เวลานานเราก็เลยต้องมาปักไว้ก่อนครับผมประมาณหนึ่งวันในเกมอ่ะมันถึงจะแบบได้เม็ดหนึ่งถ้าเราปักน้อยมันก็จะได้น้อยถูกป่ะเลือกต้นไม้ได้เลยนะผมทุกคนในป่าเรดวูดอย่าไปไกลมากนะเดี๋ยวหลงนะ <laughs> บอกตัวเองครับผมแล้วก็ต้นไม้แบบเนี้ยใช้ไม่ได้นะเนี่ย เออไม่ได้นะต้นที่เราสามารถตัดได้อะอย่าไปปักมันปักไม่ได้ครับผมนี่มันต้องปักไอ้ต้นที่แบบมันทำลายไม่ได้ต้นใหญ่ๆแบบเนี้ย เห็นไหม นี่ต้นแบบนี้แหละครับผมโอ้เยอะแยะในป่าเรดวูดเลือกเลือกเอาเลยครับผม ตามสบายตามสะดวกถ้าเล่น พี วี พี มันเอ่อออนไลน์มันก็จะแบบใช้ร่วมกันใช่ไหมล่ะ ลากเข้าหน้าจอแล้วก็ปักได้เลยครับผมตามสบาย จริงๆมันควรจะมีบ้านต้นไม้ก่อนนะเพราะว่ามันสูงเห็นไหม ถ้าไม่ไม่ทำบ้านต้นไม้ก็ไม่รู้จะเก็บยังไงเหมือนกันครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> คือเราต้องเล่นไปอีกหลายวันถูกไหมเรามาทำก่อนล่วงหน้าเพื่อแบบเอาไปใช้สอยในอนาคตเออประมาณสิบวันในเกมอ่ะเดี๋ยวก็ได้ครบมันเอาไปสร้างรังผึ้งนะฮะผมเอ้ยเทอร์เบิร์ดยังไงวะมันเป็นคนยังไงวะเทอร์เบิร์ดอืม อืมมันเป็นคนยังไงวะเฮ้ย โอเคก็ใช้พี่ดอนนะผมบินปักก็ได้นะจริงๆแล้วอะ ปักสูงๆก็ได้นะเดี๋ยวนั่นแหละเราค่อยวางทำแพลตฟอร์มมาวางแล้วก็ค่อยไปเก็บได้ครับผม ต้นไม้อ้อมหนึ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณสี่ต้นป่ะสี่ต้นแหละไอ้สี่สี่เสาหน้าผมสี่เสาที่ปัก นี่นะเราก็ปักมันจะแบบล็อกให้อยู่แล้วนะผมว่าเราควรจะปักเท่าไหนเท่าไหนเนาะ เออได้สี่ครับผมบนล่างทั้งต้นก็น่าจะได้ประมาณสิบสองอันครับผม แต่เราไม่เอาสูงมากอะขี้เกียจปีนไปเก็บครับผม <laughs> ต้นใกล้ๆกันดีกว่าเนาะ นี่นี่เอาต้นนี้ดีกว่าครับผมใกล้กันแล้ว ปักไปเลยนะผมมันจำเป็นต้องใช้ในอนาคตแน่นอนครับผมคือถ้าอยากทำรังผึ้งก็ต้องใช้มันนะผมเจ้าตัว sap สีเหลืองๆเนี่ย นี่เราปักเผื่อไว้เลยปักเยอะเดี๋ยวมีเวลากลางค่ำกลางคืนก็จะไปทำเผื่อไว้อีกนะผม คือมันได้ใช้เยอะแต่เนี่ยปัญหามันต้องหาซีเมนต์นี่แหละ หาซีเมนต์เยอะๆนะผมเพื่อจะมาสร้างโอเคครับผมทุกคน ก็ตอนนี้ปักครบหมดแล้วนะผม เรียกได้ว่าโอ้โหนี่เป็นไงเออเรามีเหมืองแล้วนะผมเหมืองผลิต sap ครับผมโอ้ โอ้แต่จะเก็บยังไง <laughs> ถ้าไม่มีแพลตฟอร์มไอ้บ้านต้นไม้เนี่ย ต้องใครแบบปีนมาเหยียบแล้วก็เราเหยียบลูกไว้แล้วก็เก็บนะครับผมน่าจะได้อยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม โอเคปักไว้ก่อนปักไว้ก่อนโอ้โหใช้อีกนานตอนนี้เรายังมองไม่เห็นหรอกว่ามันได้เท่าไหร่ถึงดูไปก็เท่านั้นครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีวันนี้ครับผมที่เหลือเวลาเดี๋ยวไปหาซีเมนต์ก่อนหาไอ้บ้านบีเวอร์ก่อนครับผมก่อนก่อนที่มันจะมืดเนี่ยมันเริ่มเย็นแล้วครับผม แถวนี้มันไม่มีแล้วหืมเจอระเบิดมันยังไงวะมันยังไงวะเฮ้ยตามมาขนาดนี้โอ้โหมันยังห้าวะผมมาดิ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 ทำไมอะทำไมอะทำไมล่ะเฮ้ยโอ้โหเจอระเบิดอย่างห้าวะผม โอ้เกินไปเกินไปเพื่อนเกินไปเกินไปนี่นี่นี่ยังไงอะยังไงล่ะยังไงล่ะเรียบเรียบร้อยไปครับผม โอ้โห อีกตัวยังยังวนอยู่ รำคาญเธอระเบิดมาก บรินีทำไรอะเฮ้ยเหมือนมีเสียง ใครอะไอ้คอมปี้ไอ้คอมปี้ครับโอ้โหคอมปี้มากัดพี่ดอนมาดิมาเลี้ยวดิกมาทางนี้ มารังแกคนอื่นเขาทำไมมานี่มานี่มานี่ว่ายมาว่ายมารังแกรังแกคนอื่นเขาเหรอเฮ้อเฮ้อจ้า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 ให้พี่ดอนกินเนื้อหน่อยเพราะว่าเอาเนื้อพี่ดอนทิ้งหมดครับผมลืมเลย <laughs> เออดีดีดีต้องให้พี่ดอนกินเนื้อซะหน่อยเฮ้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 ยอย่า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 ลงน้ำเด็ดขาดนี่ยายเรียบร้อยไปครับผมบาลีนิกมีท่าสตันในน้ำนะครับผม โอเคเดี๋ยวดูสังเกตรังบีเวอร์ก่อนบีเวอร์เนี่ยตอนนั้นที่เราไม่ได้แบบทำรังทิ้งใช่ไหมดูก่อนนะผมว่ามันเนี่ยจะมีแบบซีเมนต์กลับมาอีกหรือเปล่า ลุ้นให้มีเด้อ ไม่มีครับผม งั้นเราก็ทิ้งรังมันเล่นได้เลยไหมทิ้งเลยเนาะแต่แถวนี้ไม่มีบีเวอร์ว่ะมันจะมีรังเพิ่มมาใหม่อีกป่ะเนี่ย ทิ้งไม้ด้วยครับผมมันหนักตัว <laughs> เราต้องหารังบีเวอร์ก่อนจะมืดนะผมจะหาเจอไหมเนี่ยแล้วบีเวอร์หายไปไหนหมดแถวเนี้ยไม่ใช่สไปโนว่าเขมือบหมดเลย เห็นเห็นตอนนั้นสไปโนมาวิ่งแถวแถวนี้อยู่นะผมสไปโนคงเขมือบหมดแล้วล่ะ <laughs> ยังหัวจะปวด เราต้องรีบค้นหาผมวันนี้ต้องได้ซีเมนต์เพราะว่าทำได้ซีเมนต์ปุ๊บเราจะได้เอาไปทำแพลตฟอร์มเออเราจะได้มีบ้านต้นไม้เราจะได้ปีนขึ้นไปเก็บให้มันได้ดีไงใช่ไหม มันไม่มีเลยว่ะ มองแบบบนผิวน้ำแบบนี้ความจริงก็เห็นนะถ้ามองดีๆอ่ะไม่ต้องลงน้ำก็ได้นะผมค่อยๆมองไปนะผมไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆฮะ จบแล้วครับผม บีเวอร์โอ้โหเจอบีเวอร์แต่ไม่เจอรังได้ไงวะทุกคน แปลกว่ะแล้วนี่มันมืดเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เนี่ยหาไม่เจอเลยครับผม โหน่าจะได้ตัดคลิปอะมันไม่มันไม่เจอเลยเลยนะเดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกันทำที่ที่นอน ไม่ไหวแล้วครับผมตอนนี้มันมืดมากแล้วว่ะ ขอทำบ้านเล็กๆนอนก่อนนะครับผมแถวนี้นอนมั่วซั่วไม่ได้ด้วย เออ เก็บเรื่อยๆครับผม ทำบ้านกระต๊อบเล็กๆพอครับผมนอนแบบกลางแจ้งไม่ได้ฮะแถวนี้มันเถื่อนนะผม โอ้โหไปจนแบบสุดเลยต้องตัดอะตัดแล้วเดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้อีกว่าไปไหนมาบ้างก็ไปสุดซอยอะจะบอกให้เผื่อต้องตัดนะผมไปสุดคลองออกสุดคลองไม่เจอเลยแล้วมาเจอเนี่ยตรงตรงเนี้ยวนกลับมาอีกทีเจอบีเวอร์โอ้โหไม่ต้องให้บ่นได้ไงอะเจอบีเวอร์แต่ไม่มีรัง เอ้ยต้องสร้างสักสี่อันครับผม มันจะเป็นแบบเออเราตั้งแบบพอนอนละพอนอนคนเดียวพอเดี๋ยวพี่ดอนให้ไปนอนตรงโขดหินแถวไหนก็ได้ <laughs> ให้ลูกนอนข้างนอกก็ได้ครับผมบ้านแค่นี้มันไม่พอหรอกหนูพี่ดอนก็ตัวใหญ่เกินแล้วเนี่ย แค่หนึ่งส่วนสี่จบเลย เออ นี่แหละปะไปเลยครับผม ไปสร้างบ้านอย่างนี้ไม่ได้นะกีก้าเพราะกัดแตกผมนะถึงไม่ต้องกีก้าดีเล็กก็กัดแตกแล้วครับผม <laughs> อันนี้เราสร้างพอนอนไงเออนี่เป็นไง พออยู่ครับผมพออยู่นี่ พี่ดอนเนี่ยต้องไปนอนบนโขดหิน เดี๋ยวพ่อนอนคนเดียวพอแถวนี้ มันมืดมากแล้วนะเว้ยคือแบบมันนานมากเลยนะผมที่มาตามหาโอ้โหไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ จบแล้วครับผมวันนี้ภารกิจไม่ได้เลยเลยอะทั้งคืนอะไม่ได้เลยเลย โอเค ก็ ขาดโทษใช่ไหมเราต้องไม่ให้ตัวอะไรสัตว์ร้ายเข้ามาใกล้ครับผมไดโนเสาร์ดูดูเข้ามาเราต้องวางโทษด้วย เหลือหินเออนั่นละ โอเคได้โทษนะผมนี่ โอ้ จบแล้วจบเลย <laughs> หาตั้งนานอุตส่าห์ว่าจะได้แบบซีเมนต์ไปทำของไม่ได้เลยครับผมพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ขอให้ฟาร์มกันใหม่ครับผมวันนี้เท่านี้แหละ จบ โอเค เฮ้อดึกมากแล้วนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวนอนก่อนนะครับผมทุกท่าน ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยววาง ให้มัน มันจะวางยังไงวะเนี่ย ชิบหาย <laughs> เอ้ย วางก็ยากอีก อืม นอนแบบนี้มันก็ไม่ได้เหมือนนอนกับพื้นดีกว่าไอ้ปามี่ <laughs> โอเคครับผมทุกคนมันมืดมากแล้วนะวันนี้ไม่ได้เลยเลยจริงๆครับผม ขอตัวราตรีสวัสดิ์ก่อนครับผมโอ้โหจะเช้าแล้วว่ะไปนอนนอนครับผมลาฝันดีราตรีสวัสดิ์ <laughs> หัวจะปวด